ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาผู้ชมนะครับมาฟังการวิเคราะห์ว่า สาเหตุใดนะครับที่ทำให้ ปริมาณวัวนะครับหรือว่าจำนวนวัวนะครับของประเทศไทยเรานะครับในปีนี้ถึงมีปริมาณวัวที่ เพิ่มขึ้นนะครับอย่างมากนะครับจนทำให้ราคาวัวในปีนี้นะครับตกต่ำลงอย่างมากนะครับ เรามาดูนะครับสาเหตุที่ทำให้ ปริมาณวัวนะครับมันมีมากจนล้นตลาดนะครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึง อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับจากช่องปศุเกษตรวิถีชุมชน ครับสำหรับปัจจัยนะครับที่ทำให้ปริมาณวัวนะครับหรือจำนวนวัวในประเทศไทยมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็มีปัจจัยที่สำคัญอยู่ด้วยกันสี่อย่างดังนี้นะครับ ปัจจัยแรกเลยนะครับก็จะเกี่ยวกับข้องกับ เกษตรกรนะครับมีความสนใจเลี้ยงวัวกันเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรามีข้อมูลก็จะเห็นว่าในช่วงเมื่อประมาณ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นมาราคาวัวจะสูงมากนะครับเมื่อราคาวัวในช่วงนั้น มันมีค่าสูงนะครับหรือราคาแพงนะครับก็ทำให้เกษตรกรที่ทำอาชีพ ทำไร่ทำนานะครับเห็นคนอื่นเลี้ยงวัวกันก็มีรายได้ดีก็เลยตัดสินใจนะครับไปกู้สหกรณ์ ธกสมานะครับแล้วก็มีการลงทุนในเรื่องของการเลี้ยงวัวนะครับก็เลยทำให้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้มีวัวอยู่หลายคนหลายเจ้านะครับแต่ละเจ้าก็มีการ เลี้ยงนะครับแบบทั้งแบบปล่อยทุ่งทั้งแบบขังคอกแล้วก็มีหัวอาหารมีอะไรไม่กินนะครับก็ยิ่งทำให้ปริมาณวัวนะครับเพิ่มมากขึ้นและปัจจัยที่สองนะครับที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ปริมาณวัวเพิ่มก็คือเรื่องของการระบาดของโรคโควิดนะครับในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับก็จะ มีส่วนหนึ่งนะครับที่กลับมาจากการทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับเนื่องจากการระบาดของโควิดนะครับก็ทำให้ทำงานที่ต่างจังหวัดไม่ได้โดยเฉพาะ งานบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปขายอาหารตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็มีคนจำนวนมากพอสมควรนะครับที่กลับมาอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เห็นว่าราคาวัว มันดีในช่วงนั้นนะครับก็พากันเอาเงินนะครับที่เก็บสะสมมาจากการทำงานนะครับมาซื้อวัวแล้วก็พากัน เลี้ยงวัวกันนะครับก็ยิ่งทำให้ปริมาณวัวในประเทศไทยเราก็ มีปริมาณเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนี่คือเป็นปัจจัยที่สองนะครับที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ปริมาณวัวของประเทศไทยเราเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่อยๆ และปัจจัยที่สามนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของการลักลอบนำวัวเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ ประเทศไทยเราก็มีการนำวัวเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มาทุกปีแล้วโดยโดยที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ สองแสน ตัวนะครับ แต่นอกจาก สองแสน ตัวแล้วนะครับ ก็ยังมี กลุ่มบุคคลนะครับที่พากันลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับ จากที่ ประมาณ สองแสน ตัวปีหนึ่งก็เพิ่มไปเป็น ห้าแสน ตัวนะครับ นี่ก็คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งหรือปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ วัวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทำให้ปริมาณวัวในประเทศไทยก็ยิ่งมี ปริมาณหรือจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของการส่งออกวัวนะครับของประเทศไทยเรานะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต้นปีนะครับก็จะได้ข่าวว่าประเทศที่เราเคยส่งออกวัวขุนนะครับ ไปยังประเทศนั้นนะครับ มีการสั่งระงับไม่ให้มีการนำเข้าวัวเข้าไปในประเทศเขา เนื่องจากว่ามีการตรวจพบ สารเร่งเนื้อแดงนะครับ จากวัวที่นำเข้าไปจากประเทศไทยนะครับ ก็เลยมีการสั่งระงับไม่ให้มีการนำเข้าวัวจากประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปริมาณวัวเรานะครับ ไม่สามารถที่จะส่งออกได้ต่างประเทศนะครับ ก็ยิ่งทำให้ปริมาณวัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ เฉพาะปีนี้นะครับจากข้อมูลนะครับที่สำนักงาน ปศุสัตว์นะครับของประเทศไทยเรานะครับ ก็แจ้งมาว่าปริมาณวัวในประเทศไทยตอนนี้มีมากถึง เก้าล้านนะครับสี่แสนกว่าตัว